สำหรับวันนี้ก็คงจะพูดให้รำคาญนิดหน่อยดีไหมเพราะว่าถ้าจะเอาวะสูตรเข้ามาแทรกคงจะไม่มีเวลาดั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันมีญาติโยมพุทธบริษัทถามเรื่องกรรมฐา,านก็วันนี้ก็ขอพูดตั้งแต่ต้นในด้านสมถะภาวนาคือการเจริญกรรมฐานก็หมายถึงการทํา,าทสมาธิสมาธินี่ก็มีหลายขั้น ขั้นที่หนึ่งเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อยขั้นที่สองอุปจารสมาธิเป็นสมาธิเฉียดชานขั้นที่สามอัปนนาวสมาธิสมาธิขั้นชานขึ้นไปแต่ขั้นชานนี้ก็มีชานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เป็นรูปประชานแล้วก็รูปประชานมีสี่รวมทั้งหมดทั้งรูปประชานสี่รูปฌระชานสี่เป็นแปด แต่ว่าสําหรับวันนี้ก็ขอพูดเบื้องต้น <c oughs> เบื้องต้นมีความสําคัญคําว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจคําว่าสมาธิจริงๆบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่สถาคตนํามาสอนไม่จะนําอย่างอื่นมาสอนทุกอย่างมีในโลกแล้ว <c oughs> แต่ก็นํามารวมสอนให้เพื่อเกิดด้านกุศลนั่นเอง แต่ความจริงสมาธิทุกคนามีอยู่แล้วเพราะคำสมาธิเป่าการตั้งใจตั้งใจรับทานอาหารตั้งใจทำงานตั้งใจพูดตั้งใจทำอย่างใดหนึ่งก็ตามเป็นสมาธิทั้งหมดแต่ว่าสมาธิน,น,นั้นไม่อยู่ในด้านของกุศลถ้าเป็นในด้านของอกุศลเขาเรียกมิจฉาสมาธิถ้าทำมาในด้านกุศลเรียกสมาสมาธิ คำว่าสมาธิก็ขอผ่านไปจะคืนพูดจะํำคาญในขั้นต้นก็คือคณิกะสมาธิก็แปลว่าสมาธิเล็กน้อยคำว่าสมาธิเล็กน้อยที่มีการทรงตัวไม่ได้แน่นอนนักการฝึกสมาธิอันดับแรกที่เราสอนกันมาทั้งหมดให้ใช้อนาปานุสติสติกร <c oughs> คำว่าอนาปานุสติก็คือลมให้ใจเข้าออก ให้ใจเข้าให้รู้ว่าให้ใจเข้าให้ใจออกให้รู้ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบถ้าขณะใดที่จิตกุมรราญาโยมพุทธบริษัททุกคนยังรู้ลมให้ใจเข้ายังรู้ลมให้ใจออกเวลานั้นไม่มีลมอื่นเข้ามาแทรกเวลานั้นเชื่อจิตเป็นสมาธินานาปานาปานุสติ นี่การทรงสมาธิในขั้นต้นที่เรียกว่าคณิกาสมาธิ <c oughs> ทรงไม่ได้นานอย่างเราต้องการจะรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกหรือว่าภาวนาร่วมมันก็จะสามารถทรงตัวได้เล็กน้อยสักประเดี๋ยวเดียว,ยวนาทียนึงบ้างสองนาทีบ้างสามนาทีเป็นอย่างมากอารมณ์ก็เคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่นคิดเรื่องนอกจากคำภาวนานอกจากรู้ให้ใจเข้าออกเผลอไป เมื่อเผลอไปสมาธิก็เคลื่อนไปพอนึกขึ้นมาได้เริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ก็ไม่ได้นานนักก็เคลื่อนไปอีกอย่างนี้ที่วคานิกาสมาธินี่ถ้าว่ากระึงอนิสง์ถ้าบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททําสมาธิได้ไม่สูงกว่านี้คือตระรู้ลงใยใจเขาออกได้บ้างไม่นานนักรู้คำภาวนาได้บ้างไม่นานนักแต่ก็ทำบ่อยๆทำจนชิน แต่ก็สงไม่ได้ดนานอย่าถ้าจะถามว่าจะมีในสงตายแล้วไปอยู่ที่ไหนนักปริชติไปไหนมาที่นี่น่ากุยไปวัดถาดทองอถามว่าตายแล้วไปไหนจะบอกอารมณ์ของคณิกาสมาธิเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้คืออาจจะเป็นเทวดาขั้นปฐมเทวดาและลูกเทวดานี่เป็นได้แน่ รวมความว่าถ้าญาติโยมพระติิบริษัททรงอารมณ์ได้แค่คณิากาสมาธิอย่างกับเรารู้ลมให้ใจเขาออกด้วยรู้คำภาวนาด้วยภาวนาที่ใช้กันจนชินลนลกนิยมในการใช้ก็คือพุทโธแต่ว่าในที่นี้ไม่บังคับรวมการภาวนาญาติโยมนะใครภาวนาอย่างไหนคล่องใช้ได้หมดแต่ว่าถ้าเขาฝึกใหม่ๆในตอน,น,นแรกๆเขาใช้คำว่าพุทโธ คำว่าพุทธโธนี่ไม่ใช่กรรมฐานต่ำเป็นกรรมฐานที่สูงมากพระพุทธโธเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า <c oughs> เขาเรียกพุทธานุสติกรรมฐาน <c oughs> ถ้ากําลังใจเขาประดายาโยมพุทธบริษัทรทรงกําลังใจชินในพุทธโธเวลาให้ใจเข้านึก,กว่าพุทเวลาให้ใจออกนึก,กว่าโธแต่ว่าเวลาให้ใจเข้าจออกนี่ต้องแบบต้องทำแบบสบายๆนะ <c oughs> อย่าบังคับลมหายใจแต่บางทีลมหายใจเบาไปรู้เรื่องน้อยรู้น้อยบังคับให้หนักอันนี้ไม่ถูกเรื่องลมหายใจนี่ต้องปล่อยไปตามสภาวะของร่างกาย <c oughs> ร่างกายเขาพอใจคือขนาดไหนสบายใจของร่างกายร่างกายมาหายใจเบาหรือหนักก็าตามปล่อยแต่จิตเข้าไปรับทราบถ้าท่านชำนาญในนาปานุติแค่เล็กน้อยพระพุโทโธด้วย อย่างนี้ถ้าบังเอิญจะตายกําลังใจนึกถึงพระพุทธเจา้าคือนึกภาวนาว่าพุทโธเท่านี้เพียงแค่เล็กน้อยทุกคนไม่จะทาบาปประมากแสนมากเว้นไว้แต่อนันตรียกรรมคำว่า,าอนันตริยกรรมนี่เป็นบาปหนัก <c oughs> เช่นทําพระเจ้าให้หอบโรหิตทําสงฆ์ให้แตกกันฆ่าพระหันฆ่าพ่อฆ่าแม่ทําสังฆเพศคือทําสงฆ์ให้แตกกันนี้ต้นถ้าอย่างนี้แก้ไขไม่ได้ <c oughs> ถ้าบาปไม่ถึงอย่างนี้เพียงก่อนที่ท่านป่วยใหม่ๆจิตใจย,ยังทรงตัวดีอยู่ภาวนาบ้างใหม่ภาวนาบ้างจะมีความนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้างตามเวลาหรือว่าภาวนาวะ่าพุทโธบ้างตามเวลาอย่างนี้ตายแล้วไม่ลงนรกแต่ว่าคุ้มกันแค่ชาติเดียวนะชาติต่อไปถ้าเผลอก็ลงด้วยกัน ตัวอย่างที่นี่เป็น,นว่าพวกเราญาติโยมพุทธบริษัทนี่ถ้าภาวนาว่าพุทโธก็ดีถ้าเห็นพระพุทธรูปก็ตามทุกคนมีความเคารพเสํา <c oughs> หรับคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยไม่มีความเคารพมาก่อนและก็ไม่นึกถึงด้วยความเคารพด้วยต้องการให้ท่านช่วยพ้นจากความทุกข์คือป่วยไข้ไม่สบายเพราะว่าป่วยหนัก ใครใครก็รักษาไม่ได้แต่พ่อแม่ก็ไม่หาหมอรักษาทรัพย์สินมีก็เป็นรูปมหาเศรษฐีทรัพย์สินที่มีพ่อแม่ก็ใช้ได้ทรัพย์ไม่กล้าซื้อยาจากตลาดเพราะเกรงว่าจะแพง <c oughs> ไม่กล้าหาหมอเกรงจะเิ่งเงินมากก็เก็บยามารักษาลูกลูกเห็นว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์สินก็ดีไม่เป็นที่พึ่งของตนแต่กูน,นี้เขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนา ทั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าเคยไปเมืองนั้นเดินผ่านนาบ้านเขาเขาก็ไม่เคยยกมือไหวแต่ว่าเวลาใกล้จะตายจริงๆมาทุกขเวทนามากเขาก็นึกว่าคนเข้าลือกันว่าพระสัมมาสัมพุทดมใจดีเมตตาไม่ว่าใครเวลานี้เราป่วยหนะักคอยพระสัมมโคโดมมาช่วยเราให้พ้นจากความทุกข์เคยหายจากโรคเวลานั้นเขานึกถึงพระพุทธเจ้า แต่มันไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพแต่เขาก็มาเอือนตายไปเวลานั้นพอดีเพราะสันการการตายเวลานั้นที่นึกถึงพระเจ้าอยู่ไว่แต่บุญน,น้อยนิดเดียวก็ไปเกิดเป็นเทวดาวบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสบริวโลกมีวิมานทองคำไม่ี่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีต่างหูเกลี้ยงคําว่าต่างหูเกลี้ยงเป็นทองคําล้วนไม่มีเครื่องประดับ <c oughs> มีนาวามัตตกุณฑลีเทพบุตร เออมันพูดมาถึงตอนนี้็ขอพูดต่อ,อหน่อยต่อหน่อยได้ไหมฟังมามากเลยนะลืมยังก็เป็นนั้นว่าขอต่ออีกหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อเขามีลูกคนเดียวแล้วก็ลูกตายไปก็นักอยากจะให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ทึงเวลาตอนเช้าตื่นใหม่ๆล้างหน้าเสร็จก่อนบริโภคอาหาร ก็ไปยืนที่ปากหลุมหลกหลุมปากหลุมศพที่ฝังลูกไปพันนาคอยลูกกลับมาตามเดิมสําหรับมัตตกุณีเทพบุตรเป็นลูกชายอยู่ที่บนวิมานก็พิจรารณาตัวเองว่าเราเกิดเป็นเทวดามีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีจังหูเกลียงเป็นทองเกลียงเพราะอาศัยบนอะไร ก็ทราบว่าตนเองนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบริหาศาสดาไม่เคยมีความครบรพมาก่อนไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้แต่ว่าก่อนจะตายนึกถึงอยากให้ท่านมาช่วยหายจากป่วยไข้ไม่สบายก็ใสยเพียงเท่านี้เป็นบุญเป็นเหตุจะให้เกิดเป็นเทวดาได้ก็มองมาดูเมืองมนุษย์เห็นพ่อไปยืนร้องไห้อยู่ที่ปากหลุมเธอก็มีความรู้สึกว่าพ่อของเรา เมื่อเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ทั้งๆที่เป็นมหาเศรษฐีเราป่วยไข้ไม่สมบายยาก็ไม่กลา้าซื้อจากตลาดหมอก็ไม่กล้าหามาสงษารเกรีเาทุนทรัพย์สินจะหมดเวลานี้เมื่อเราตายก็มาคนคนคังให้เรากลับต้องไปปรมานพ่อเธอ,อยังแปลงกายคล้ายๆกับคนเดิมลงมาใกล้ๆเธอ,อก็ยืนร้องไห้บั่งพ่อร้องไห้ธอก็ร้องไห้ ท่านพู้เฒ่าเห็นคนชายหนุ่มร้องไห้ก็สงสัยว่าเราร้องไห้ถึงลูกของเราที่ตายแต่ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มาร้องไห้ถึงไข่ก็เข้าไปถามถามว่าโพบิะัะบูดูกอมรมุต้เจรเผลอร้องไห้เพราะเรื่องอะไรเผลอก็ถามท่านพู้เฒ่าว่าท่านร้องไห้เพื่ออะไรท่านผู้เฒ่าสมหาสถีก็บอกว่าร้องไห้ถึง,ถ,งถึงลูกลูกที่ตายไปอยากให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ เธอคนนั้นก็ตอบว่า <c oughs> ผมมีรถทองคําอยู่หนึ่งคันสวยงามมากยังหาล้อไม่ได้อยากจะได้ล้อถ้ามหาเศรษฐีก็คิดว่าชายคนนี้รูปร่างคล้ายๆลูกของเราถ้าเราได้ไว้เป็นลูกบญธรรมจะทำให้เราจจสบายใจมากยังถามว่าเธอต้องการล้ออะไรต้องการล้อทองคําหรือล้อแก้วมัน,นีจะหาให้ แะเจต่คุณบัรลีเทพบุตรกร็บอกนึกในใจว่าพ่อของเราเมื่อเราอยู่แม้แต่ยาก็ไม่กล้าซื้อตัวเสียเงินนี่เราแปลงกายคล้ายๆลูกคนเก่ากับเุสษฐระแม้แต่ล้อทองคําและล้อแก้วมณีเออยิงแกล้งพ่อบอกว่าที่ผมต้องการไม่ต้องการอย่างนั้นครับเพราะรถผมมันสวยมากผมอยากจะได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นล้อขานละล้อทีต่พรามฟังแล้วก็ตกก็โกรธที่คุกลบอกว่า ใครมีใครบ้างที่ต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้้ ا, คนที่ต้องการอย่างนี้ก็มีคนประเภทเดียวคือคนบ้าชายหนุ่มแปลงมาก็บอกว่าผมต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถเป็นสิ่งที่ผมมองเห็นแต่ว่าคุณลุงต้องการลูกที่ตายไปแล้วลุงเห็นไหมแต่ฟามก็บอกฉันไม่เห็นเฮ้ก็ถามว่าคนที่ต้องการสิ่งที่มองเห็นก็คนที่ต้องการสิ่งที่ไม่มองเห็นน่ะใครมันบ้ามากกว่ากันใช่ไหม จบจบยังยังไม่จบเขาเล่ารันลัดเวลามีน้อยว่าจะไม่มีประสูต,ตรนะมาเข้าจนได้นะ <inf. S 1> ก็เป็นนั้นว่าในที่สุดเธอก็ประก,กาศตัวตัวเองนะคือมัตตกกุนดลีที่บทธ่เป็นลูกชายเวลานี้ไปเกิดปทิทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิติวโลกท่านพ่อก็ถามว่าเธอไปเกิดได้เพราะบุญอะไรเธอก็ตอบว่าอาศัยพระสมณโคดมนึกถึงพระพุทธเจา้าพระสมณโคดม ก่อจะตายพ่อก็บอกว่าเธอไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาทไม่เคยฟังเทศทําไมจะมีบุญเธอก็ยืนยันว่าแค่นึกถึงต้องการรักษาโรคก็เป็นเทวดาได้จึงแนะนําพ่อบระว่านับตนบัตินี้ต้นไปเหนละละทัทธิเดิมกลับไปนิยมนับถือพระพุทธเจ้าคือพระสมณะโคดมกับภาษาวกจงสมาทานศีลจงฟังเทศจงใส่บาท ในที่สุดเธอก็ลากลับไปเป็นเทวดาแล้วก็ลากลับไปพ่อกลับมาบ้านก็สั่งแม่บ้านมาทากับข้าวมากๆหุงข้าวมากๆกกวันนี้วันนี้จะเลี้ยงพระสมณะโคดมพระตสาวกในที่สุดพราหมณ์ก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่การไปเฝ้าพระเจ้าคศัพท์คําว่าเฝ้านี่สภาพมากเกินไปถือว่าเขาไปหาพระพุทธเจ้าก็แล้วกันเวลานั้นคนก็มีสองพวก พวกเดิมของเขาที่แม่นัตถีพระเจ้าอยู่ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราดูพราม์คนนี้ไปย่ำยีพระสัมมณโคดมอีกพวกหนึ่งที่นับถีพระเจ้าก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะไปดูพระสมะรัมมาณโคลงพระพุทธเจ้าแสดงธรรมพรามณ์พราหมณ์คนนี้ให้เข้าถึงพระรัตนตรยัยเป็นว่าคนที่ไปดูไปไปตามพรามนั่นก็เป็นคนสองพวกด้วยกันพอไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ถามเขาก็ ถามว่าพระสมณโคดมเขาเวลานั้นถ้าเรียกชื่อกันแสดงการไม่เคารพนะถามว่าพระสมณโคดมคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่านคนที่ไม่เคยฟังเทศจากท่านคนที่ไม่เคยใส่บาตรให้ท่านแต่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายและไปเกิดบนสวรรค์มีไหม <c oughs> พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ตถาคต <c oughs> คนที่ไม่เคยใส่บาตรคนที่ไม่เคยฟังเทศแต่ว่านึกถึงชื่อสถาคตอย่างเดียวตายและไปเกิดบนสวรรค์ไม่ชนะร้อนน้าพันน้ำหมื่นนับเป็นกฎโกรธแล้วท่านก็นบอกว่าเมื่อตอนเชาน้านี่พราหมณ์ไปพบมาแล้วใช่ไหมในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรปิมศาสตร์ได้ก็ทรงนึกถึงมัะไตรกลีเทพบุตร ก็ขอ้มตัตตกุณีเทพบุตรจงมาพร้อมบีมานเรียกนะไม่เช่นึกรเรียกเฉยๆเรียกให้คนอืนได้ยินว่าเวลานี้มตัตตกุณีเทพบุตรอยู่ยท่านดาวดึงจงมาที่นี่พร้อมด้วยบีมานก็ปรากฏว่าเวลานั้นมตนัตตกุณีเทพบุตรบีมานของมัตตกุณีเทพบุตรก็ลอยมาท่านนั่งอยู่ข้างบนพอเข้ามาใกล้องค์สมเด็จพระโตศพลมัตตกุณีเทพบุตรก็ลงจากบีมานมาไหว้พระเจ้า เมื่อกราบแล้วองค์สมเด็จพระเทพรแก้กวก็ทรงเทศเมื่อเทศจบปรากรวัตะุคุณลีเทบุตรเป็นมรสดาบัน <c oughs> รามพ่อก็เป็นมรสดาบัน <c oughs> คนที่ไปยืนฟังทั้งสองฝ่ายก็เป็นพระโสดาบันไปลนมาก <c oughs> ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าแม้แต่ญาติโยมพุทธบริษัทเจริญกรรมฐานขั้นคณิกะสมาธิแม้ว่าจะเป็นสมาธิเล็กน้อย แต่อย่าลืมว่าทุกคนก่อนที่จะภาวนาก่อนจะรูล้ลมให้ใจเขาออกทุกคนก็มีความเคารพในพระุทธเจ้าอยู่แล้วอย่างพระเกุณฑลีเทพบุตร,รนี้เขาไม่เคยเคารพมาก่อนแต่หลังจากนั้นทุกท่กา,กานก็ตั้งใจภาวนาตั้งใจรู้ลมให้ใจเขาออก <ul ain> ถ้าบังเอิญเวลาจะตายท่านนึกถึงพระเจ้าหน่อยเดียวก่อนหน้าจะตายไม่ใช่ใกล้ตายเลยทีเดียวนะนั่นก็หมายความว่าขณนะที่ป่วยใหม่ๆ เี่เกิดไม่ไว้วางใจตัวเองก็ตามหรือว่าการชินกับการภาวนาก็ตามนึกถึงคำว่าพุโทโธแล,ล้วลมหายใจเขาออกด้วยความเคารพวยความจริงใจถ้าทําอย่างนี้เวลาตายเวลาขาานั้นเขาญาติโยมพระรศกัท์จะไม่ไปในรกนี่ก็ถือว่าเป็นผลของกติกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย <c oughs> อย่างพระเทลีเทพบุตรนัเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเวลาเล็กน้อยนิดเดียวแล้วไม่จะมีความเคารพแต่เขาไปสวรรค์ชช่นดาวดึงได้เราก็เช่นเดียวกันเรื่องลวงพาวสมาธิในตอนต้นเลียวคณิกาสมาธิแม้ว่าจะทาได้เล็กน้อยจิตสงบไม่พอก็อย่าเพิ่งท้อใจก็มีหลายท่านบอกจิตมันสงบไม่พอท้อใจเลอเกินก็าจริงไม่น่าจะท้อเพราะการจเจริญกรรมฐานเป็นความดีสูงสุดในพุทธศาสนา ต่อไปก็เป็นอุปจารสมาธิคำอุปจารสมาธินี่แปลว่าสมาธิเฉียดชานใกล้ๆชาแต่ยังไม่ถึงชาแต่จิตถ้าจะเข้าถึงอุปจารสมาธิในจิตต้องเข้าถึงปีติปีติคือความอินใจเวลาที่ปฏิบัติแล้วและเลิกแล้วก็ตามมีความชุ่มชื่นใจไม่อยากไม่เบื่อไม่ไนายพอใจในการเจริญภาวนาอย่างนิธิเรียกว่าปีติและอุปจารสมาธิ พอเข้าถึงขั้นอุปจารสมาธินี่ก็มีขั้นอาการงองปีติมีห้าอย่างวันนี้ญาติโยมถามเกียวเรื่องนี้มาพูดเพื่อความเข้าใจอาการงองปีติมีห้าอย่างคือหนึ่งขนพองสยองเกล้าวเวลาที่นั่งภาวนาไปมีขนลุกสู่สาสสาดลุกขนลุกมากบ้างน้อยบ้างก็ตามนี่เป็นอาการที่หนึ่งอาการที่สองน้ําตาไหล ภาวนาไปจะดีใจใตก็าตามขณะที่เจริญทั้งกรรมฐานทั้งกองนี้แล้วบางทีใครพูดชอบใจนิดหน่อยน้ำตาก็าไหลและบางขณะที่ทำไปจิตใจเกิดความชุ่มชื่นน้ำตาก็าไหลที่บางวันนี้มีคำถามถามว่าร้องพัญญารา้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ <c oughs> น้ำตาไหลเพราะอาการของปีติ ไา้การที่สามร่างกายโยกโครงโยกไปโยกมาโยกขนาดโยกขลังสจิตใจสบายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจิตใจสบายนะไดอาการที่สี่ปีติที่สี่มีอาการเต้นเหมือนปลุกพระหรือบางทีตัวลอยควอากาศอาการที่ห้ามีจิตทัพซ่านมนุษสึกสู้ซ่ากายเบาอันดับแรกจะซืส้สุกว่หน้าใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่ขึ้น ล้วต่อไปก็เหมือนลมริ้วๆไหลออกจากกายในที่สุดไม่รู้สึกว่ามีร่างกายไม่รู้สึกว่ามีตัวจะรู้สึกมีหัวเจ้าหัวมันใหญ่จใจสบายที่สุดอันนี้แปลากายก็ปีติที่ห้ากรงความอาการทั้งห้าอย่างคือหนึ่งขนลุกสู่ซาสองน้ำตาไหลสมร่างกายโยกโครงสีตัวลอยอากาศและเต้นปัับๆตามห้ามีอาการซา่านทั้งหมดนี้ถ้าเกิดขึ้น คลอยปล่อยไปเป็นเรื่องของร่างกายอย่าไปสนใจอาการอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วจิตใจจะมีความชุ่มชื่นจิตใจจะทรงตัวมากเวลานั้นอาจารย์จิตใกล้จะถึงฌานไม่เกิดขึ้นสักครู่หนึ่งแต่บางคนก็นานนะบางรายก็เกิดครู่เดียวอาการนั้นหายไปจิตสงบมีการนิ่งมีจิตสงบดีตอนนี้สงบดีตอนนั้นเป็นฌานเบื้องต้นเข้าถึงฌาน ตอนนี้จิตเข้าถึงฌานในไม่เข้าถึงฌานยให้สังเกตตามนี้ถ้าบัญชาญที่หนึ่งฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌานสังเกตว่าถ้าจิตใจเริ่มสบายมีอารมณ์เป็นสุขแต่หูของคนทุกคนในบรรดาญาโยมจะได้ยินเสียงทุกอย่างเสียงพูดเสียงร้องเพลงเสียงทะเลาะกันเสียงตุ้นนักข่าเสียงอะไรทั้งหม,หมดได้ยินแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าจิตไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้แปลการของปฐมฌานถ้าหากว่าฌานแล้วก็ในตอนนี้ยังมีการภาวนาเป็นปกติลมหายใจเขาออกอย่างมียังรู้อยู่ยังมีการภาวนาสมุทตะภาวนาพุทโธก็ยังพุทโธอยู่ยังควบคู่ก,กับลมหายใจเขาออกแต่ลมหายใจเขาออกจะรู้สึกว่าจะเบากับปกตินิดหน่อยต่อไปแ้ากําลังใจเข้าถึงฌานที่สอง ตอนนี้ถ้าว่ากัหลักวิชาก่อนถ้าพูดหลักวิชาญาติโยนจะรำคาญแต่ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะตามหลักวิชาเนะี่ยชานที่หนึ่งมีองห้าคือหนึ่งวิตกสองวิจารสามปีติสี่สุขห้าเอกคตาเป็นบาลีหมดรู้เรื่องไหมคนรู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหนึ่งวิตกหมายถึงตัวนึกตรึก แลิกสองวิจฆ่าตรตรองสามปีติมีความอิ่มใจสี่สุขมีความสุขเยือกเย็นมากห้าเอกตามีอารมณ์เป็นหนึ่งคือนั่นหมายความอารมณ์เป็นหนึ่งหมายความว่าถ้าลมอารมณ์จับลมหายใจเข้าออกก็ดีขภาวนาก็ตามจิตจะไม่เคลื่อนจิตจะทรงตัวอยู่ที่นั่นแม้จะมีเสียงมารบก,กวนขนาดไหนก็ตามจิตจะไม่ยอมไปกับเสียงจะภาวนาได้พิจารณาได้ตามปกติ อย่างนี้แปลาการเขาฌานที่หนึ่งพอถึงอาการเขาฌานที่สองฌานที่สองน่นเหลือองค์สามเหลือปีติสุขเอกคตาวิตกวิจารหายไปคำว่าวิตกคือตรึกวิจารคือตรองนี่ถ้าอ่านหนังสือไม่ค่อยเข้าใจอ่านมาอ่านหนังสือมาแล้วเรียนมาแล้วแล้วก็เป็นนักเทศ้ดยไม่ได้เรื่องก็มารู้เรื่องจริงๆตอนปฏิบัติตอนนั้นท่านบอกฌานที่สองตัดวิตกวิจารทิ้งไป แต่ความจริงไม่ใช่เราตัดอารมณ์ตัดเองเคยอารมณ์ละเอียดขึ้นลมให้ใจเบาลงคาว่าตัดนี้ตกสาวิจัยหังยว่า,ต,ต,วาต,ตัดตัวนึกว่าจะภาวนาตัวรู้ว่าภาวนาถูกลพิดตุนี้หายไปเลยตรวความว่าตอนฌานที่สองขึ้นไปนี่คำภาวนาหายไปไม่มีคำภาวนาในการเริ่มต้นเราภาวนาจริงจิงตถ้ายังอยู่แค่ในบริเวณของฌานที่หนึ่งแล้วต่โลงมานี่ภาวนา พอเริ่มพิชาลีสองปับ๊บจิตละเอียดขึ้นภาวนาหายจิตสงบเฉยแต่มีลมสูงกว่าอ,อิ่มอิ่มเอิบกว่ามีความแนบสนิทกว่าดีกว่าชาตที่หนึ่งมากถ้าถึงชาตที่สองใหม่ๆพอสักวันเดียวหนึ่งชาตที่ชาสองเคลื่อนตัวคลายตัวหล่นมาถึงชาตที่หนึ่งคนนี้ตกใจนึกเอ๊ะกูหลับไปทไั้ไงหวะได้ลืมบาว่ายุ่งมา ภาวนาวุโทภาวนาไม่ถูกเอาไม่ถูกแน่จับไม่อยู่ใช่ไหมไม่รู้อะไรไปอะไรไอ้ด้านนอาการนั่นคือขึ้นไปถึงฌานที่สองมีความชุ่มชื่นมีความเอิบอิ่มใจมากมีความสุขมากจิตทรงตัวดีพอถึงฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปอารมณ์ตัดเองนะเราไม่ต้องช่วยตัดนะเราช่วยตัดไม่ได้พอถึงฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปแล้วได้สุขกับเอกัตา ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าความอิ่มเอิบใจน้อยไปแต่ก็มีจิตทรงตัวมากถ้าจะสังเกตทำได้เขาประสาทร่างกายเรานั่งก็ดีนอนก็ดีก็าตามจะมีความรู้สึกเหมือนกับร่างกายเกรงจัดแต่ความจริงมันไม่เกรงนั่นคืออารมณ์เกรงสมาธิจะมีการทรงตัวมากร่างกายเหมือนไขมัดไว้แน่นๆจะไม่มีการเคลื่อนไหว แต่กำลังใจทางหูดินเสียงน้อยลงเบาลงจิตเครียดตึงเป้งไม่มีการเคลื่อนตัวอันนี้แปลการเขาฌานที่สามอาการเขาฌานที่สี่ฌานที่สี่ก็ตัดฉกทิ้งไปอเ,ออเกิดเอกตาไอเดกตาเอกตาคืออารมณ์บันหนึ่งอารมณ์อันเดียว <c oughs> เพิ่มเบคขาเข้ามาอาการเชาฌานทสี่ 4, ที่มีสองขั้นคือหยาบกับละเอียดแต่ความจริงา 1, 2, 3, อา์หนึ่งสองสามก็มีสามขั้นนะอย่างละสามขั้นนะ เวลามันน้อยกายการกอาจารย์ของชาในสี่เขาทุกขเขาพูดสองขั้นตามอันตามอันดับของชานถ้าการขอชาแนสีย่ยางหยาบเข้าถึงเวลานั้นจะไม่รู้สึกว่ามีลมให้ใจเข้าออกเพราะลมให้ใจเขาออกได้ละเอียดมากเกือบไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกจริงๆแต่ว่าหูจะยินเสียงนน้อยขยายเสียงในขนาดขคาเสียงตั้งไกลดังจ,จัด จะได้ยินเสียงขยายเสียงมแมวแวๆนี่เป็นชาณิสีอย่างหยาแบแววนิดเดียวถ้าถึงขั้นชาณิสีละเอียดขยายเสียงดังขนาดไหนก็ตามจะไม่ได้ยินเลยแลวก็ไม่รู้ลมให้ใจเขาออกมีเหมือนก็เราไม่ให้ใจเขาออกแต่ความจริงร่างใจให้ใจถ้าจะถามว่าอาการอย่างนี้บางคนกกัวตายเนี่ยโหยิงรับแม้มื่อสมัยฉันฝึกใหม่มีพระเพื่อนองค์ไปปฏิบัติในโบสถ พอถึงขั้นนี้ท่านองค์งิมพ์พืหญยันกุติพระบานเลยบอกขอเลิกแล้วครับผมกลัวตายไม่ให้ใจแล้วครับตอนชาลพระปานออกมาเวลาใช้ข้าวเสร็จจะบอกแม่น่าเสียดายมันกลัวดีไอคนกลัวดีหาย,ยากนี่ขอญาติญาติโยมบริษัทเข้าใจอาการของชาญของสมาธิไว้วันนี้พูดแค่สมาธิก็พอนะเห,หลือเวลาสามนาทีขอย้อนอีกครั้งหนึ่งว่าคัินกะสมาธิ คือสมาธิเล็กน้อยทาได้ประเดี๋ยวเดียวก็เคลื่อนรู้หมหาไม่ใจเขาออกนิดหน่อยภาวนาว่าพุทโธนิดหน่อยเดียวก็หายไปอีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกรู้ตัวจิตเคลื่อนไปก็เริ่มต้นมันใหม่อย่างนี้มีในสงเป็นเทวดาบนสวรรค์ช่้นดาวดึงได้ยังมัตดุณรลเทพบุตรนะแต่ในการนะในสองถ้าเข้าถึงอุปจารสมาธิคือมีจิตอิ่มเอิบผ่านปีติปีติัต้งไม่ได้ผ่านทั้งห้าอย่างนะ บางคนก็ผ่านทั้งสองสามอย่างบางคนก็ผ่านอย่างเดียวบางคนก็ไม่ผ่านเลยแต่ว่ามีจิตใจชุ่มชื่นอาการจะไม่ผ่านแต่มีจิตใจชุ่มชื่นมีจิตทรงตัวนานกว่าขณิกาสมาธิอาจจะใช้เวลาสักสานาทีสีนาทีห้านาทีก็ได้แต่ไม่แน่นักแต่จิตใจสบายมากมีจิตทรงตัวมาก ถ้าจิตใจเข้าถึงอุปจารสมาธิอย่างนี้ท่านบอกว่าจะเกิด็ิเทวดาชั้นไหนในหกชั้นให้เลือกอาตามชอบใจลำรับอาการเขาปีติห้าอย่างก็จงอย่าลืมหนึ่งขนลุกขนพองสยองกล้าวสองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโครงตีเต้นเหมปอนกพระหรือต่อโดยลอยบรรยากาศห้ามีอาการทราบซ่าน อ้าการห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นพระบรรดาญาโยมพระทุบริษัททุกคนอย่าสนใจกับอาการปล่อยมันมันจะเต้นมันจะขนกระฟองสีน้องตั้งไงก,ก็ช่างมันน้ำตาจะไหลก็ช่างมันเราถือว่าเราคุมที่ใจใจ,ใจเป็นสุก็แล้วกันถ้าหากว่าสมาธิก้าวเลยไปอาการนั้นมันก็จะหยุดเองต่อไปการสังเกตอารมณ์ของฌานถ้าฌานที่หนึ่งหูจะไม่รำคาญในเสียง ถ้าชาในสองจิตใจ,จมีการชุ่มชื่นแต่ว่าตัดจะไม่มีการภาวนาตั้งแต่ชาที่สองไปภรนาหายเองนะไม่ใช่เราเลิกเองถ้าเราเลิกแทนตัวเขาไม่ได้นะต้องหายเองถ้าชาในสามความชุ่มชื่นอบอิ่มจะหายไปมีการเครียดทรงตัวทรงตัวมากสมาธิเรียกว่าตึงเป็งีย๋ยวเรียกว่าดิ่งแล้วก็ไม่สัตว์ราชาได้ใช้ได้สัตว์ ตาหูจะดินเสียงที่ดังดังดินเสียงน้อยลงมีการไม่เคลื่อนไหวจิตทรงตัวมากถ้าเปอาการเขาชาในสี่จะไม่รู้สึกว่าเราให้ใจความจริงลมงหายใจมีตามโมติแต่ประสาวกับจิตแยกกันเด็ดขาดนก,การเคลื่อนไหวการเหาะก็ดีการจะเที่ยวสวรรค์นรกก็าตามอันนี้ต้องเข้าถึงชาในสี่ถ้าจิตไม่ถึงชาในสี่แล้วก็ จิตไม่สามารถจะเคลื่อนไปได้เวลาหมดแล้วญาติโยมตอนนี้ไปขบันดาญาติโยมพุทธวิสัตร,ร้ายตัางใจสมาทานศีลส,สมาทานเป็นกรรมฐาน